ลืมไปเลยว่าเดี๋ยวเราเป็นมี
พอมันปั่น
อืม ตอนนี้เป็นตัวกลางว่ะ
เราเป็นมี
จะสู้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เราต้องให้
ดีไหมนะ
ไอตัวแฝงฆ่าก่อนว่ะ
กาด
ให้ตัวแฝงฆ่าก่อน เอ้ย อย่ากระตุ้ม
ใครเป็นวิญญาณวะคนไหนวะ
ฆ่าดิน้ำเงินฆ่าดิ
ไหนวะ เกิดใหม่ปะ
เฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองฆ่าสีขาวสีเหลืองฆ่าสีขาวอยู่ห้องพยาบาล
เออแต่ใครแต่ใครเป็นวิญญาณอะฆ่าให้
อีกตัวหนึ่งไงตัวแคะ
ไหนอ่ะคนที่ใส่หมวกพีระมิดปะ
เออใช่ใช่เราอยู่ห้องกล้องตอนนี้มัน
ปาโล
พยาบาลเออห้องพยาบาล
เออ
น้ำเงินหรือเปล่า
กล้องอะ
เราเราเราดูกล้องอยู่ มีมีหมอเหรอพักกันยืนอยู่อ่ะมีหมอป่ะ
หมออยู่ไหนวะเนี่ย
มันไม่มีหมอมึงโหวต
หมอไม่มี
สีเหลือง
อ้าว
เหลืองค่ะเพื่อนเรา เห็นเลยกด skill พอดี
อดขาว <laughs> เอาขาวไป
เอาชิบหายแล้ว ถ้าเราตายก็นั่นแหละ
มาพิมพ์มาพิมพ์อ่ะเดี๋ยวหาเราไอ้นี่
ขาวไปว่าสั้นสตรอเบอรี่ไม่หรอก
ผมเห็นสีส้มวิ่งผ่านไป <laughs> ขาวไป
อะไรกันวะเนี่ย
อย่ามา
ติดอยู่ในห้องอยู่ยังออกไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
ทำไมต้องว่ากันด้วยไม่เข้าใจ
เสียงกระแดะมากเสียง
โอ้อะไรกันวะ
อะไร
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าอย่าลืมนะ
โหวตไอ้
วิญญาณอยู่นะอย่าลืมอย่าลืมมีวิญญาณอยู่นะ
ได้
เพราะว่าเหลืองเหลืองฆ่าแสดงว่า
ผม
ก็ต้องเหลืองเพราะว่าเหลืองฆ่าแสดงถ้าเหลืองโหวตเราไม่จบก็ค่อยโหวตสีขาว
ใช่ ผมเป็นนักสืบครับ
สีขาวฆ่าเพื่อนตัวเอง
ผมเป็นนัก นะโอเค
โอ้โห เสียงไมค์มึงโคตรแตกเลยว่ะ
ฆ่าสีเหลือง เดี๋ยว
ไมค์อะไรมันจะแตกขนาดนั้นวะ
เราเราดูกล้องอยู่แล้วเห็น ตัวแค่ เหลืองแค่น่ะตัวเตี้ยน่ะไอ้เตี้ยน่ะ
กดรอหมออยู่ รอหมอกับเพื่อนอยู่
เดี๋ยวแต่ตอนนี้ไม่มีหมอนะเธอเธอเราบอกแล้วให้เกินโปรมันไม่มีหมอ คือจะบอก ไม่มีหมอนะเพื่อนน่าจะรีอยู่เนี่ยสีนั้นมันจะกลมกลืนกันเราจะบอกว่าเราเป็นแฮกเกอร์เรากำลังจะเดินไปแฮกเลย เนาะ
ใช่ใช่ไอ้สีดำอ่ะไอ้สีดำ
ขาวเลยขาวขาวตุกลางขาวเลย
เอ้ย
เหลือง
เอ้ยเอ้ยแบ็คแจ็คแบ็คแจ็คเอ้ยเดี๋ยวใครเป็นเอ้ยใครเป็นฆาตกรแบบตามมาหน่อยดีอยากโดนฆ่าตามมาสิ
อยากโดนกัด
ตามมาสิ เอ้ยตามมาสิ เหลือง ตามมาสิฆาตกรตามมาสิ
เออยืนอยู่นิ่งๆก่อนขอขอวางเพลิงก่อน เรียบร้อยไป นี่สีส้มนี่นี่ฆ่ามึง เนี่ยเนี่ย ฆ่าดิเพื่อนเพื่อนเฮ้ยสีดำ
ฆ่าได้เหรอวะ
ไอ้ไอ้ เอาตัวแฝงบอกแล้วเหลือง
แพ้เลยเฮีย
มีนะ มีนะ โจ๊ก จะออก
มีใครเรียกหมอไหม
อืม
อ่าเหลือ
เอา ข้าต้องเดินกับหมอละไหนหมอ นะ เอาปืนกูหาย
ไหน เนี่ยเจอละ
แบบแมปมึงก็ไม่ดู
รอด้วยดีรอด้วยดี
อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบน ข้างบน
เพื่อนอีกคนนึงหายไปไหนอีกแล้วอ่ะ
สีขาวสีขาวมุดท่อว่ะ สีขาวมุดท่อทุกบ้านก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ว่ามีวิศวะไหม
มันมีโจ๊กมันมีโจ๊ก
เออ
สีส้ม
ไม่มีวิศวะ
มันมีโจ๊กมันมีโจ๊ก ท่อตามหมอ หมอ ทำความสะอาดท่อ
โอเคชุบคนได้แล้ว
ตรงไหนต่อห้อง เออเน็ตกูไปแล้ว ใช่แล้ว
โอเคชุบคนได้สองคนแล้ว
นั่นไงสีขาวหมุดลงจากท่อน่ะ เห็น เห็นรอยตีน
เอาข่าวไปเลย
ไม่ขาวมันเป็นในนี่ตัวกลาง ไป ไปหาศพ
เอา quest ไม่มีแล้ว
ห้องไฟ เดี๋ยวจะยืนเฝ้าให้
ตรงไหนวะเนี่ย เอาข้างนอกดีกว่า เอากูไปถูกแล้วดีกว่าโอ้
ค่ะหมอหายไปไหนหมอหมอ
เอ้ยเจะศพวะเฮ้ย
เฮ้ย ปิดประตูใส่คอยพัก
จ้า
เอา
อ่ะกูจะกดเลยกูมีปัญหาตอนเนี้ย แป๊บๆนะเมื่อกี้กูดูสีไม่ทันแป๊บๆเมื่อกี้
ข่าวคนที่สามเป็นคนข่าวคนที่สามเป็นผลผู้อยู่รอดข่าวคนที่สามเป็น ข่าวคนที่สามเป็น
อะไรวะ
ข่าวคนที่สามเป
น้องไม่น่าเอามาเล่นด้วยเล่น็ไม่เป็นอย่างเงี้ยคนเล่นไม่เป็นกูอยากเอามาเล่นด้วยเท่าไหร่วะน้องกูจะสอนน้องอ่ะแต่น้องไม่สไม่ฟังที่อะไรเลย
น ข่าวคนที่สามเป็นข่าวคนที่สามเป็นข่าวคนที่สามเป็นเขาเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นผู้อยู่รอดข่าวคนที่สามเป็น เป็นผู้อยู่รอด เอาข่าวที่สามไป ผู้อยู่รอดไอ้ข่าวที่สามเป็นวิญญาณ เอาข่าวที่สามไป
บอกไม่ได้ด้วยว่าเรากำลังชุบ
แต่ขาว มุดท่อนะ ขาวตัวใดตัวหนึ่งก็เป็นตัวกลาง
ตัวหนึ่ง เป็นจุกตัวหนึ่ง เป็นอยู่รอดหรือเปล่าวะ แน่ใจอ่ะขาว กลางเอาสักระไป
ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเอาศพ
เราเล่นกับตาเลยนะ ดูเหมือนมันจะล่อเราด้วยแหละ
เอาไปทั้งตี้เลยเอาไปทั้งสามคนเลย
จะโดนเล็งแน่เลยอ่ะ บอกบทไปแล้วเห็นบทไปแล้วแน่เลย
โอซากุระเลยตัวแรก
อุ๊ย ซากุระเป็นแฟลชแบ็กเอ้ยเป็นแบ็คแจ็คปะนี่ เพื่อนกูโดนแน่เลย อยู่รอดเนี่ยเอาขาไป
ซากุระตัวแรกเลยซากุระตัวแรก
ข่าวที่สาม เนี่ยเห็นปะ
จะกวนโคตรขำไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
ข่าวที่สามไปเขาที่สามเป็นวิญญาณเอาเขาที่สามไป
สรุปซากุระขาวกันแน่วะ
มึงชอบพูดมากไอ้แดง
เนี่ยพวกข้ามๆเนี่ยส่วนมากจะเป็น
หัวเลยนะ
ข่าวที่สาม
โอ้โหขำไม่ได้แบบแม่งหัวกระพริบทำไมนะเรานะ
เออออกไปมึงอะซากุระ
วิญญาณเฉยตามหาวิญญาณ อยู่ตรงไหน เชี่ย เอ้ยมันอยู่ไหน
วิญญาณถูกกำจัดแล้วเรียบร้อย
จัดแล้ว
ใครกดหน้าจอเสียงดังจังวะ ไม่พูด เอ้ย มึงกดรายงานแล้วมึงไม่พูดเนี่ยนะ เพื่อ
งั้นเอาซากุระตัวสุดท้ายไปเลย
โอเคได้
ก็ทำมันเป็นแนวอำเภอไม่ใช่หรอ
ในอำเภอ ขอบคุณในอำเภอเทพกับเท้าเลย
ไอ้แดงเอาเอาเข่าที่สามไปมันมันมันโดนควบคุ
ให้กูฆ่าไหม กูเป็นผู้อยู่รอดไหมกูฆ่าให้
ม ผมเป็นผู้อยู่รอดเข่าที่สามไปมันโดนควบคุม
ควบคุมได้ไงวะ
มันไม่ได้เสียน
โดนไอ้นี่เปล่าเนี่ย
ี้
ผู้คุมวิญญาณเนี่ย
เอาเข่าที่สามไป
อะไรฮะ
ผมจะฆ่าให้ทำไหมผมอยากเล่นกับมันไอ้สีซากุระเนี่ยอยากเล่นกับมันที่สุดเลย
ทุกคนโหวตซากุระ โอเค
จะฆ่าให้ผมเป็นอะไรนะผู้อยู่รอด ผมฆ่าหนึ่งครั้ง
ไม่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 ผมเป็นผู้อยู่รอด ผมเป็นผู้อยู่รอดแต่เป็นโจ๊กเกอร์
โอ้โหหมามันร้องอะไรวะ
ตายเป็นแบ็คแจ็คฆ่ามันเลยบูดมันเลยว่าบูดมัน
ไอ้ซากุระมันเป็นแบ็ค แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แน่นอน ที่สามไปมันโดนควบคุมเนี่ยผมเป็นผู้อยู่รอด
ผมฆ่าให้ก็ได้ไม่เป็นไร ฆ่าให้ก็ได้
หุบปากไป
ผมอยากเล่นกับมันหน่อยอยากเล่นกับหมาน้อยตอนเนี้ยอยากเล่นกับหมาน้อยสุดไอ้ลูกหมาเนี่ย
เออจบ
ก็ผม โอ้ my god ในที่สุดฉันก็ชนะ ก็ไม่ตายได้ไงหยุดรอดมาได้ได้ไง
ความยุติธรรม
ปากไงเขาเล่นปากฉลาดไง
จะไม่ทรยศตัวมันเอง
เขาเลยไม่ตายไง ตายสิเนาะ